ใส่ข้าว
สวัสดีค่ะ all my friends around the world. Today I will show you how can make very simple Thai dish we call ลาบ
ใส่ลาบ อื ม ใส่ หมูกรอบ
It's
ว้าว แล้วก็ห่อเลย
a little bit spicy, very tasty, and very good for your health.
อื ม อืม อร่อยมาก
สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ รายการอาหารกินง่ายอยู่ง่ายที่อเมริกา วันนี้เรามาทำลาบกันนะคะ ส่วนผสมก็เป็นแบบฝรั่งฝรั่ง พี่เกษรามาอยู่อเมริกาก็นานๆค่ะเพื่อนๆเนาะ ใช้ชีวิตแบบทำเองหมดละค่ะ ทุกอย่างก็เลยต้องทำแบบรวดเร็ว แล้วก็ประหยัดเวลานะคะ เนื้อหมูล้างให้สะอาดแล้วก็มานั่งสับกับพื้นอย่างนี้ละค่ะ เราจะเอาเนื้อหมูที่สับนี้มาทำให้สุกโดยการลวกนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องให้สุกเยอะค่ะ ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอ ขั้นต่อไปก็บีบมะนาวเลยค่ะ บีบมะนาวใส่ลงไปเลยเครื่องปรุงนะคะ ที่นี่พี่ใช้มะนาวแมวนะคะ มะนาวแมว เขาเรียกว่าเลมอนค่ะที่นี่ มะนาวสีเหลืองนะ น้ำเยอะค่ะ น้ำเยอะ แต่ถ้าพูดถึงความหอมมันสู้มะนาวบ้านเราไม่ได้ คลุกเคล้าให้มะนาวเข้าเนื้อ เติมน้ำปลาค่ะ เติมน้ำปลาลงไปเลยนะคะ คลุกอีกทีค่ะ คลุกคลุกไปนะคะ ขั้นต่อไปเราก็เตรียมเครื่องหอมไว้แล้วก็จะมี หอมสับ เอาเม็ดมะนาวออกก่อนเนาะ หอมสับ มีใบหอม มีผักชี แล้วก็มีสาระแหน่ ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องรอรีใส่ลงไปเลยจ้า ขออภัยค่ะ วันนี้พี่เกษราไม่มีตะไคร้นะคะ แต่มีผิวมะกรูด พี่ไม่มีใบมะกรูด พี่บอกแล้วไงว่าทำอาหารที่อเมริกา ทำตามมีตามเกิดค่ะ เพื่อนๆจ๋า เสร็จแล้วเราก็จะมาตำนะคะ ตำตำเพื่อที่จะให้เนื้อที่เราสับไว้ ที่มันติดกันเป็นก้อนๆมาทำให้ละเอียด
เราจะมาตำเนื้อนะคะเพื่อนๆ ว่าเวลาเราคลุกแล้วมันเป็นก้อนๆอย่างนี้มาตำให้มันเข้ากับน้ำปลากับมะนาวจ้ะ เราจะใส่ข้าวคั่วฝรั่งนะคะเพื่อนๆ จะใส่ข้าวคั่วฝรั่งก็คือขนมปังบดที่เข้ามาทำ มีทบอล เพราะพี่เกษราไม่มีเวลาที่จะมาทำข้าวคั่วนะคะ มาทำแบบง่ายๆ ใส่ข้าวคั่วเข้าไปเลยเห็นไหมคะ เป็นข้าวคั่วเราเห็นไหมเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องไปตำข้าวคั่วเพราะพี่ไม่มีเวลา เสร็จแล้วพี่จะโรยพริกป่นนะคะ ไม่ได้ตำเองเด้อขออภัย เพราะพี่ไม่มีเวลาพี่จะโรยพริกป่นลงไปเฉยๆนะคะ คนเดี๋ยวพี่จะเอาลาบไปคั่ว จะทำลาบแบบเอาไปคั่วอีกครั้งเพราะจะได้หอม จะให้หอมหอมค่ะ ใส่ผิวมะกรูดพี่ไม่มีใบมะกรูดเนาะ เดี๋ยวเราอยากให้ลาบเรานี่หอมกลิ่นสมุนไพรออกมานะคะเพื่อนๆเราจะเอาไปคั่วอีกครั้งหนึ่ง ใส่น้ำมัน เพียวคาโนราออยล์
เสียงของความแซ่บมาแล้วจ้า อีกไม่นานก็จะตามมาด้วยกลิ่นสมุนไพรหอมๆนะคะ เสียดายพี่ไม่มีตะไคร้กับข่าถ้าเป็นอย่างนั้น จะหอมมากเลยค่ะ
ตอนนี้เราคั่วลาบอยู่นะคะเพื่อนๆ คั่วลาบอยากให้หอมหอม หอมมากเลย หอมโรยหน้าจะเพื่อนอร่อยเนาะ เจียลาบ มีข้าวเหนียวแล้วจะสุดยอดมากเลยพี่ไม่มีอันนี้ เสร็จแล้วก็เอา กากหมู กากหมูโรยเข้าไปค่ะเพื่อน กากหมูอร่อยอร่อยโรยเข้าไปเนาะกรอบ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 กรุบกรอบกรุบกรอบอืม อร่อยมากเลย อร่อยมากเลยจ้า น่ากินน่ากินน่ากิน น่ากินมากมากเพื่อนๆเราจะเอา เคลใบเคลมาห่อลาบนะคะเพื่อนๆใบเคลนี้มาจากสวนพี่เกษราไม่ ไม่ได้ปลูกขึ้นเองค่ะ ก็เลยไม่ได้ดูแลเลยแต่ก็มี แมลงกินเต็มไปหมดอืมออร์แกนิกออร์แกนิก เห็นไหมคะเพื่อนๆน่ากินไหมลาบพี่เกษราเดี๋ยวพี่จะมาห่อ ตักหมูกรอบไปด้วยมาห่อใส่นี่นะคะ ทำเป็นเมี่ยงไง เสร็จแล้วก็ใส่ข้าวลงไปหน่อยเสียดายไม่มีข้าวเหนียวเนาะ มีข้าวเหนียวเราก็จะตุ้ยให้ดู
ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่มาชมนะคะ ขอให้เพื่อนๆจงเฮงๆปังๆรวยๆจ้า